ไม่มีลิมิตไม่ผิดใช่ไหม ว่าเรามัน
อุปสรรคใหญ่แค่ไหน ต้องหลีกทางให้คนใจเกินร้อย
น้ำมันหล่อลื่น Dynamic Common Rail Synthetic พลังช่วยปกป้องเพื่อรถยนต์นั่งดีเซลทุกประเภท ให้พลังแรง ช่วยยืดอายุการเปลี่ยนถ่าย ช่วยประหยัดเชื้อเพลิง ต้อง Dynamic Common Rail Synthetic จาก พี ที จี Lubricants
สวัสดีครับแฟนๆ Auto The Sim Station ทุกท่านนะครับ ผมศุภโชค พรมแดงอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่โรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับเจ้ารถกระบะที่ทุกคนคุ้นเคยกันนะครับ นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo นะครับนะครับ รุ่นที่เอามานี้นะครับเป็นตัวเตี้ยนะครับ Z Edition นะครับ เป็น Z Edition หน้าใหม่นะครับของ Minorchange นี้นะครับ เป็น Minorchange ครั้งที่ สองนะครับ ของ Hilux Revo นะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับเป็น จี ดี นะครับ สอง จี ดี เอฟ ที วี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เกียร์อัตโนมัติจะอยู่ประมาณ สี่ร้อย นะครับ นิวตันเมตรนะครับนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นะครับ นิวตันเมตรนะครับ และข้างหลังนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษด้วยนะครับ เป็น Z-Runner นะครับครับ มีอะไรนะครับแตกต่างไปจากเดิมบ้างไปชม สนับสนุนโดยเพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า เหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์มซูเปอร์ไฮคูลบียอนเซรามิก ครับมาแล้วนะครับกับสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo Z Edition นะครับ เป็นหน้าใหม่ด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น ที่เอามานะครับเป็น Z Runner นะครับ แตกต่างจากเดิมนะครับก็คือจะมีบันไดข้างนะครับล้อแม็กใหม่นะครับหกก้านนะครับ ครับแล้วก็มีสเกิร์ตหน้านะครับ เป็น gloss black สีดำด้วยนะครับ กระจังหน้านะครับเป็นแบบใหม่นะครับครับเดิมจะเป็น grille นะครับ grille เป็นเส้นนะครับ นะครับทั้งหมดนะครับ ปัจจุบันนะครับ ด้านบนจะเป็น รังผึ้งนะครับ ด้านล่างยังคงเดิมอยู่นะครับ โลโก้โตโยต้านะครับอยู่ตรงกลางนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับทั้งหมดเลยนะครับ รวมไปถึงไฟตัดหมอกด้วยนะครับ สเกิร์ตล่างนะครับเป็น gloss black นะครับ แล้วก็แต่งแถบสีแดงนะครับมาให้ด้วยนะครับ ล้อนะครับเป็นขนาด สองห้าห้า ห้าสิบ ขอบ สิบแปด ครับ ครับ รัดด้วยยางนะครับ เลนโซ่นะครับ Project D นะครับ ตัวดุมล้อจะเป็น Z นะครับ นะครับ Z โลโก้ Z สีแดงนะครับ แล้วก็พื้นสีดำนะครับครับ ตัวล้อนะครับ หกก้านสี เทานะครับ ระบบเบรกนะครับ เป็นหน้าดิสหลังดรัมนะครับ มี เอ บี เอส นะครับพ่วงด้วย อี บี ดี นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แบต Hilux นะครับ จะเป็นแบบสีดำนะครับ ครับ รวมไปถึง กระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็น gloss black สีดำด้วยนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ รวมไปถึงมือ เปิดประตูนะครับ นะครับ เป็นมือจับนะครับ นะครับ สีดำ gloss black ด้วยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ Z Runner นะครับ จะมีสติกเกอร์ Z Runner มาให้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นการเอาตัวเตี้ยนะครับ ไปทำให้สูงนั่นเองนะครับ ครับ ด้านหลังของเจ้า Toyota Hilux Revo Z Edition นะครับ ที่เป็นตัว Z Runner นะครับ ก็ไฟท้ายนะครับ ยังเป็นหลอดไส้เหมือนเดิมนะครับ ไฟเบรกอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ เป็นเส้นนะครับ มือเปิดฝา ฝากระบะท้ายนะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับ ไฟเบรกนะครับ อยู่ตรงฝาท้ายนะครับ กระบะนะครับ แบช Hilux และ Hilux Revo นะครับ เป็นสี ดำ Gloss Black ทั้งหมดเลยนะครับ โลโก้ Toyota เป็นแบบสีเงินนะครับ ไม่มีกันชนท้ายนะครับ แต่ก็แต่งด้วย gloss black นะครับ โดยรวมสวยนะครับ ท่อไอเสียอยู่ด้านขวานะครับ ออกทางเดียวนะครับ ตัวฝากระบะท้ายนะครับ ก็ยังไม่มีผ่อนแรงมาให้นะครับ ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ ตัวค้ำนะครับยังเป็นแบบเหล็กอยู่นะครับ แล้วรุ่นที่เอามานี้นะครับ เป็นตัว Double Cab นะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น แหนบนะครับแหนบสามแผ่นนะครับ ขับเคลื่อน ล้อหลังนะครับสองล้อหลังนะครับบังโคลนนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ Hilux มาให้ด้วยนะครับยางอะไหล่อยู่ทางด้านล่างนะครับ ครับ โดยการใช้ หมุนกรวยนะครับ จะ บล็อกนะครับ ครับ เราจะพาไปชมภายในของเจ้า Toyota Hilux Revo Z Edition นะครับ ตัว Z Runner ครับ รุ่นนี้กุญแจยังเป็น ไขสตาร์ทนะครับ ตัวกุญแจจะเป็นแบบ jackknife key นะครับ อันนี้ ถ้าเป็นตัว ท็อปนะครับ จะเป็นปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่วางแก้วนะครับ ตรงช่องแอร์นะครับ มาให้ด้วยนะครับ ตัวแผงประตูนะครับจะเป็นพลาสติก อัดขึ้นรูปทั้งหมดนะครับ มือเปิดประตูนะครับ จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ตรงนี้แต่งด้วย gloss black นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นผ้านะครับ ที่วางขวดน้ำ ห้าร้อย ซีซี นะครับ อยู่ตรงด้านนี้นะครับ แล้วก็ช่องเก็บเล็กน้อยนะครับ ตัวเบาะนะครับ วัสดุเป็นผ้านะครับ เดิน stitching ด้วยสีขาวนะครับ เบาะยังเป็นปรับมืออยู่นะครับ มียกสูงต่ำให้ด้วยนะครับ ตัวเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นเข็มธรรมดานะครับ ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของวัดอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ นะครับ แล้วก็วัดรอบนะครับ ตรงกลางจะเป็นจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ จอแสดงผลต่างๆนะครับ นะครับ แต่ว่าปุ่มทิปยังใช้ก้านอยู่นะครับ ยังใช้ก้านอยู่นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นเรือนไมล์บอกกิโลเมตรนะครับ สูงสุดที่ สองร้อย นะครับ แล้วก็เกจน้ำมันนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะครับ เป็นแบบยูเรเทนธรรมดานะครับ มี grip มาให้นะครับ multifunction นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ ด้านขวาก็จะเป็น display นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กน้อยนะครับ มี power outlet ให้ สอง จุดนะครับ ครับ คุ้มมากนะครับ รุ่นนี้มี วี เอส ซี มาให้แล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีการรองรับ Euro ไฟว์ มาให้แล้วนะครับ เป็นแบบปุ่มนะครับ กระจกนะครับ หน้าต่างจะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ เป็นอัตโนมัติหนึ่งบานนะครับ ครับ อันนี้นะครับยังเป็น ปรับไฟฟ้านะครับ มองข้างเป็นปรับไฟฟ้าแต่พับด้วยมืออยู่นะครับ นาฬิกาดิจิตอลอยู่ข้างบนนะครับ แอร์เป็นแบบมือเลื่อนทั้งหมดนะครับ นะครับ ตรงนั้นจะเป็น แจ้งเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยของฝั่ง คนโดยสารนะครับ ทางด้านข้างตรงนี้นะครับ แอร์เป็นมือบิดธรรมดานะครับ ด้านซ้ายเป็นปรับโหมดนะครับ ตรงด้านล่างเป็นอากาศภายในภายนอกนะครับ ตรงนี้คือไล่ฝ้านะครับ แรงลมมีสี่ระดับนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปรับอุณหภูมินะครับ ตรงนี้เป็นเชื่อมต่อนะครับ จอนะครับ จอเครื่องเสียงนะครับ จอเครื่องเสียงนะครับ นะครับ เครื่องเสียงนะครับ จอนะครับ เป็นแบบประมาณ แปด นิ้วนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ กระจกนะครับ มองข้างหลังนะครับ ตรงกลางจะเป็นโยกตัดแสงอยู่นะครับ ที่บังแดดนะครับ มาให้ข้างเดียวนะครับ มี มีกระจกสองหน้ามาให้ข้างเดียวนะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับ เป็นแบบ sequential นะครับ นะครับ sequential แล้วก็เล่นสามารถเล่น sequential mode ได้นะครับ ด้วยตนเองได้นะครับ มีปุ่ม การขับขี่นะครับ Eco Mode และ Power Mode ให้ด้วยนะครับ เบรกมือนะครับก็จะเป็นปุ่มกดแล้วก็คันโยกนะครับ ตัวปุ่มกดจะเป็นสีเงินนะครับ มีที่เก็บของนะครับ พื้นจะเป็นบุด้วยผ้าสักหลาดนะครับ ตัวที่พักแขนจะเป็นแบบผ้าด้วยนะครับ ครับ แล้วก็มีช่องเก็บของเล็กน้อยนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ให้คุ้มมากนะครับ มี ที่เก็บของด้านบนนะครับนะครับ สามารถใส่ book service หรืออะไรก็ได้นะครับ กับผมว่าน่าจะเป็นช่องอ่า cool box มาให้ด้วยนะครับ นะครับ ตัว ที่เก็บของด้านล่างก็ ลึกพอสมควรนะครับ ครับ แล้วก็มีตัวล็อกกุญแจมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ดีงามนะครับ ครับ เครื่องเสียงมี สี่ จุดนะครับ มี สี่ จุดนะครับ แล้วก็มีที่เก็บแว่นนะครับ มาให้ด้วยนะครับ ครับ ไฟนะครับ ไฟ ไฟเป็นแบบไฟไส้เหมือนเดิมนะครับ ไฟอ่านแผนที่นะครับ แล้วก็ ไฟกลางห้องโดยสารก็เป็นแบบไส้ทั้งหมดเลยนะครับ ครับเรามาพาพาชมด้านหลังของเจ้า Toyota Hilux Revo กันครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีกระเป๋าใส่เอกสารสองช่องนะครับ นะครับ มีสองช่องนะครับ แล้วก็จะมีที่พักแขนตรงนี้นะครับ นะครับ ตรงเบาะคนที่ห้านะครับ มีวางแก้วมาให้นะครับ สามารถ หัวเบาะนะครับ ปรับหัวเบาะได้นะครับ หนึ่งระดับเท่านั้นนะครับ ครับ ครับ สูงต่ำแต่ไม่โยกหน้าหลังไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็เพียงพอนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ สเปคเครื่องยนต์นะครับของเจ้า Toyota Hilux Revo Z Edition นะครับ หรือทั่วไปนะครับ ครับ เป็นขนาด สอง พันสี่ร้อย ซีซี นะครับ รหัส สอง จี ดี เอฟ ที วี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เกียร์ธรรมดาอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ อยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ มี วี เอส ซี นะครับ นะครับ มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ครับ รองรับมาตรฐานไอเสีย Euro ไฟว์ มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการกดปุ่มไล่เขม่านะครับ ไม่สามารถเปิดฝากระโปรงได้นะครับ เพราะว่าติด ป้ายสโลแกนนะครับ นะครับ อธิบายรายละเอียดนะครับ ก็เลยไม่สามารถเปิดได้นะครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับของเจ้า Toyota Hilux Revo Z Edition รุ่น Z-Runner นะครับ ตัวเตี้ยยกสูงนะครับ ครับ คือตัวเตี้ยเอาไปทำสูงนั่นเองนะครับ นะครับ ก็รูปลักษณ์ภายนอกสวยนะครับ เท่ดุดันนะครับ ชื่นชอบนะครับของคลิปของ Auto The Sim Station นะครับ กด Subscribe นะครับ ของช่องนี้ด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับของคลิปใหม่ๆนะครับ จากช่องนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ พบกันในพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ